โยโย่ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Summoners War ทุกท่านกับพบกับผม NutYo ในรายการ Summoners War Addict ครับผม แล้วนี่ก็เปิดเจอกิววอลแข็งๆ แล้วนะ <laughs> น่าจะแข็งอยู่นะกิลบิสเคิร์คลิกหรือเปล่า เห็นมีปีกกันนะครับผมจะ เข้าบ้านที่มีปีกนั่นแหละ แล้วคิดว่ากิลนี้เราคงตีไม่แตกครับ <laughs> เราตีเอามัน มีปีกนี่เดี๋ยวจัดสองหลังเลยปีกแสงนี่ต้องเก่งพอสมควรนะครับ ผมยังหาไม่ได้เลยปีก แล้วก็มีขีมืดด้วยใช่ไหมเมื่อกี้เราส่องมาแล้ว ตอนแรกเปิดมานึกว่าจะตีชิวๆครับ กันบ้านกันอย่างโหดเลยโอเค ลุยกันเลยดีกว่า <laughs> โอ้ยปีกจ้าเหลือเกิน มีปีกกี่อันเนี่ย โอ้โห ถ้าปีกครบปีกใหญ่ขนาดนี้ เขาต้องไม่ธรรมดามากๆครับ ลองดูแล้วกันเนาะ จะตายไหม จะตายไหม ถามใจดูเอาวาน้ำไปแล้วกัน ทีมล่าง ส่วนทีมบนก็ แม่งเอ๋ย ผมว่าโพไซดอนเขาต้องแข็งมากๆแน่เลยอะเป็นพวกสาย RTA นี่แบบต้องเลือดเยอะแน่ๆ วัดใจเอาครับ ลุ้นไม่ให้เขาใช้ skill รี cooldown ใส่นี่ผมละกันค้อนลม นี่ผมเปลี่ยนเป็นเจน เอาเจนลมเป็นเจนน้ำแทนนะครับผม เพื่อเอาลีดเลส <laughs> จะช่วยได้ไหม ต้องลองครับผม เราไม่มีใครสามารถล่วงรู้อนาคตได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น รู้แต่ว่าปีกเขาสยาย สลวยสวยเก๋เหลือเกิน โอเค อย่ารี cooldown พอ โอ้ยรีไม่ติดเป็นไงล่ะ ลีดเลสผมได้ผลนะ ลีดเลสเราได้ผลว่ะ ต้อง ทุบอีนี่ก่อนนะ แล้วก็ชก โอ้ย สวยงาม <laughs> เป็นไปตามที่แผนที่เราคิดไว้นะครับ พอลีดเลสปุ๊บอะ ค้อนลมผมรู้สึกว่าเลสจะ70นะครับ ได้ลีดเลสของเจ้นน้ำเข้าไปก็จะเต็ม100พอดี แล้วก็ที่เหลือก็คือพึ่งดวงครับ ว่าเลสเราจะติด อันนี้เราชนะแล้ว สวยหรูจริงๆ เรียบร้อยหนึ่งหลัง หุยหุยหุยใจเย็นๆ อันนี้ ผมจะต้องวาง นี่ก่อนครับโอ้โหไม่ติด เอ้ยเครียดแล้วฮะ โอ้ ไอพวกลิงลมกับออราเคิลน้ำจะมาลุมตี วาน้ำผม เพราะฉะนั้นผมต้องลดเลือดไปก่อนครับ โหทำไมเลสเขาเยอะอย่างเงี้ย โอเค วางติดแล้วฮะ เดี๋ยวมันจะบินมาใส่วาน้ำหรือเปล่า วาน้ำไม่น่าตาย ตายไปก็ชุบได้ ผมยังไม่ระเบิดนะผม โอเค เช็ดเครจัสติสมา เอาเข้าไป นี่ผมต้อง วางไอ้ตัวนี้ให้ติด แล้วก็ระเบิดแล้วให้ stun นะออราเคิลเยี่ยม โอเค ผมชนะแล้ว ผมเก็บ DK ไฟได้แล้วครับ แล้วที่เหลือมันจะมาลุมวาน้ำผม ก็ไม่ใช่ปัญหา โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยลิงลิง ลิงมาตี ออราเคิลได้ไงวะ นี่ไง เห็นเลือดเราน้อยๆ มันพุ่งเข้ามาไงครับ มันไม่สนธาตุ โอเค แต่นี่เราน่าจะจบละ ชนะแล้วครับ กลับมาตี วาน้ำเหมือนเดิม เฮ้ย ลุ้นแทบแย่ ลิงเขาน่าจะสายถึกในระดับหนึ่ง แป๊บ ลุมโซมลุมโซม วาน้ำนี่เป็นแท้งแล้วก็มาช่วยเป็น damage เพื่อฆ่า DK ไฟโดยเฉพาะเลยนะครับแมตช์นี้ โอเค สัตว์บ้านมีปีกแล้วหนึ่งหลัง โอ้ยบ้านนี้ ทีมแรกถ้าเอามังกรน้ำไป damage เราจะพอไหม หมายถึงว่า damage จะพอ โอ้เครียดเลยฮะ แล้วทีมสองอีก ทีมสองโหดอะ แต่ว่าช่างแม่งครับ แล้วทีมแรกก็จะใช้อะไรดีอะไรดี วาน้ำไม่น่าเข้า วัดใจฮะ แล้วก็ล่มน้ำ ต้องแช่ให้ติดแล้วต้องรีบฆ่า DK ไฟให้ได้ครับ ไปอย่างเงี้ยแหละ ผมว่าเสี่ยงมากอ่ะ <laughs> อาจจะแพ้ครับ โอ้ แตกแตกแตกโอ้ยโดนสวนด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยทำไงดีวะ อย่าสวนอย่าสวนอย่าสวนแช่ให้ติดลดเกรดให้ติด เยี่ยมดีเคตายโอเค ชนะ เฮ้ยเฮ้ยรัวไปนะ ดีเคไฟเขาบอกกันว่ามันแพ้ทางมังกรน้ำครับผม ฮิวก่อนฮิวก่อน นี่มันก็อะไรของมันวะเนี่ย อีเงือกนี่ EX ตลอดเลยฮะ ตายซะ เรียบร้อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยวิวเกือบหมดเลยบันไลแล้วฮะ ทำไงดีทำไงดี ผมจะเก็บฮิวไว้ก่อนแล้วกัน โอ้ยอย่าแตก อย่าแตกผิดตัวนะโอเคไม่มีใครเกาะแตก โอ้โห โอ้โห ทำไงดีวะเนี่ย ดึงเกตมาหน่อยแล้วกัน ขอ EX ได้ไหม โอเค EX <laughs> เฮ้ยวันนี้เราสั่งได้ครับ เดี๋ยวผมจะทำการ วางระเบิดบีดมัง แล้วก็ ระเบิดไปเลย เห็นไหมครับว่าตอนนี้ เขาสตันกันหมดและอีฟิตก็ติด โล่ไปแล้ว แล้วก็แยบเบาๆครับเป็นอันจบสิ้น อันนี้ก็จะฮิล โอเคโอ้โหยังจะแถมหนึ่งดอก จบ turn ด้วยการวางระเบิดครับผม สวยงามจริงๆชนะแล้วครับ นะฮิว นี่คือทีมไร้พ่ายของผม <laughs> ต้องใช้จริงๆครับเจอกิวแก่งๆอย่างนี้ เรียบร้อย นะ เก๋าได้แล้วครับเราชนะบ้านมีปีก <laughs> แล้วก็จริงๆอีกหลังหนึ่ง จริงๆกิวผมมันควรจะต้องมีกฎบวก6ครับแต่เนื่องจากช่วงเนี้ยมีคนออกกิวอะไรไปเยอะแยะ เราก็เลยต้องช่วยตีบ้านที่แข็งแกร่งอย่างเดียวเลยนะครับผม เนี่ยโหดูดิแต่ละหลัง ผมว่าผมอยากเข้าขีมืดอะ อยากเข้าหลังนี้นะฮะ ขีมืดขีมืดขีมืด ถ้าอย่างนี้ ถ้า ผมเอาวาน้ำไปข้างล่าง หรือว่าเอาวาน้ำไปสู้ข้างบนดี ก็ ทีมล่างจริงๆเอาพีชน้ำไปดักน่าจะอยู่ครับ และทีมบนเราจะสู้กับคีเมล่ามืดยังไงดี ถ้าเอาแก๊ง กอนน้ำไปน่าจะ โดนลบบัฟก่อนแล้วก็โดนต่อยอักอักอัก <laughs> ล่วงแน่แน่ ยังไงดียังไงดียังไงดี ทีมล่างเอาพีชน้ำไป ล่อให้มาวางแล้วกัน ล่อให้ออราเคิลมาวางนะครับเพราะว่า ไม่น่าจะมีตัวไหนทำเกาะแตกเราให้มันเปลี่ยนเป้าได้ส่วนทีมบน จริงผมใช้ทีมคลาสสิก อันดีคอนช้างทีมไม้ตายก็ได้นะเนี่ย ไปลุ้นเอา ดีไหมเอ่ยดีไหมเอ่ย หรือว่าเอาใครไปปะทะคีมืดดีวะคิดก่อนคิดก่อน โอ้โหคิดหนักเลยครับผม ไม่น่าล่วงผมเล่นทีมนี้ดีอ่ะ อยากลองครับ แล้วก็พัดลม ไอ้ยะ <laughs> แพนด้าปะทะคิเมล่า รอดไหมถามใจเธอดูทั้งนั้นข้างล่างเอาวาน้ำไปเลยดีกว่า วาน้ำไม่น่าตายง่ายๆนะครับ เอาพิษน้ำไปมันก็ เป็นได้แค่ตัวแท้ง ทีมบนนี้เป็น combo ใหม่ที่ผมคิดขึ้นมาครับ เหมือนจะไม่มี damage แต่ว่า เอาแล้วไงเกาะแตกแล้ว ล่วงไหมอ่ะ โอ้ โอ้ยไม่ล่วง ไม่ล่วง งามไส้นะฮะ แต่ว่าเธอเนี่ยล่วงแน่นอนต้องสตันให้ติดไม่ติดไม่ติด เฮ้ยแต่ไม่มีเกาะแตก ลองดูไหมฮะว่า ลองดูไหมครับว่าจะต่อยเข้าเกาะไหม โอ้โห3 เม็ดไม่เข้าเลย <laughs> อนุบิดผมนี่ แข็งแกร่งจริงอ๋อผมลบไอ้นี่มันออกไปด้วยพอดี ลบดาบมันออก มันก็เลยติดเกาะนะครับอีกอย่างแพนด้าผมนี่หลีดเลือดอนุบิดก็เลยแข็งแกร่ง ล่วงไปแล้วครับคีเมล่ามืด ที่เหลือก็ ความบันเทิงนะครับ สบายครับ เมิน ตื่นเต้นนิดนึง เอ้ย มาสิมา แพนด้า แพนด้า EX นี่โหดจริงๆครับทำ speed ให้ได้เยอะๆใครทำ speed เกิน120 EX ได้นี่แม่งจะโหดมากครับ นี่แน่ เฮ้ยมันบล็อกโล่เราแล้ว กระโดดกวาดลานวัด เกี่ยวครับ โอ้โหมึนครับ นึกว่าจะกระโดดไปตั้ม EX หลุดพอดี <laughs> สวยงาม มา เอ้ย โอเค ระเบิดมาเลยฮะ มั่นใจว่าแข็งแกร่งพอทนระเบิดออราเคิลได้1เมล็ด เรียบร้อยครับผม แล้วก็ปล่อยให้ออราเคิลตายไปเอง ไม่ตายไม่ตายแข็งแกร่ง โอ้เป็นไง EX เยอะด้วยเลือดเกือบเต็มเนี่ย ได้เลือดกลับมาครึ่งหลอดเลยนะฮะ แข็งแกร่งพอครับ เรียบร้อยฮะ โอเคผมก็หวดเกินไป1บวก แต่ว่าเพื่อเข้าไปซัดขีมืดให้เพื่อนๆดูกันนะ <laughs> แล้วก็ลองทีมแพนด้าให้ดูด้วยกำลังใช้บ่อยๆอยู่ครับดูว่ามีข้อจำกัดอะไรบ้าง แต่จากเมื่อกี้ก็หวาดเสียวดีเหมือนกันนะครับ โอเคสำหรับ คลิปกิววอก็ จบไว้แต่เพียงเท่านี้ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะเปิด rune ให้ดูนิดหน่อย rune แพนด้าเห็นมีคนถามมาเยอะถ้าขี้เกียจไปดูคลิปเก่าก็เดี๋ยวเปิดให้ดูคลิปนี้ก็ได้ นี่ครับ Extra Turn Counter ครับผม เหมือนเดิมเลย rune ผมไม่มีการพัฒนาเลยฮะ ยังไม่ได้ลง3หัว แล้วก็ตัวอะไรอีกอะที่จะต้องดูไม่น่ามีอะไรนะวันนี้ไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะ แพนด้าน้ำแล้วกันเป็นตัวหลักแล้วก็อนุบิดใช้เยอะมากขึ้น เลือดเท่านี้ speed เท่านี้เน้นจริงๆอะอนุบิดผมว่า crit rate เยอะหน่อยก็ดีครับเพราะว่า skill 2มันแรงตามเลือดเรา แรงมากๆยิ่งศัตรูเลือดน้อยมันยิ่งแรงอีก ก็ถ้ามีติด cri ก็แรงมากครับ เนี่ยใส่ประมาณนี้ผมว่าโอเคถ้าทำ crit rate ได้สัก 50-60 เนี่ยแหละสวยละไปเน้นเลือดเน้น speed ดีกว่าครับผม โอเคครับผมก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้มีอะไรสอบถามคอมเมนต์ถามได้เลยครับผม ก็อย่าลืม Subscribe Channel Mobilelooper ไว้ด้วยเพื่อรอติดตามคลิปใหม่ๆจากผม ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย